สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับตั๊กกี้ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาหาซื้อผ้า ซื้อผ้าไปตัดเย็บค่ะ ซื้อผ้าไปตัดเย็บกัน ตัดเย็บพร้อมขายค่ะ พร้อมส่งออเดอร์จ้า ซื้อผ้ากันค่ะวันนี้ กำลังแบกผ้าขึ้นรถค่ะ ขอบคุณไปทางคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กดติดตามด้วยนะ
ไหนล่ะ
นี่ได้หลายถุงเลย ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใส่ล่ะ เดินหน้ารถหน่อย
เบียดเบียน
อืมได้อยู่ โอเค อืม ประมาณแปดถุงวันนี้ได้พาแปดถุงจ้า มารถปิกอัพมาใส่เนาะ โอ้ยนายคนนะ อืม นี่ค่ะขึ้นรถ ใส่ ไม่ได้กี่ถุงอะ
ได้ก็เอาซ้ำนั่น
ซื้อผ้ากันพี่น้อง
ไปปะ
นี่ชิ้นเล็กเหรอ ชิ้นน้อยชิ้นน้อย
ฮะ โอ้ เต็มแล้วเต็มแล้ว
ได้กี่ถุงเต็มเลย ย่าสำลีไปก่อนเหรอ
อืมเอาตัวนั้นไปด้วยเลย
ไม่เอารถใหญ่มา สามกิโล ซื้อผ้าเป็นกิโลไปตัดเย็บค่ะ
เดี๋ยวนะ
เป็นหัวผ้าจ้ะ
เจ็ด
ยกขึ้นรถปั๊บ นี่ก็ได้หลายถุงเติบจ้ะ เกะกะไหม โอ้ย
หมดปะ
รถปิกอัพมามีกระบอกมาใส่จ้ะพี่น้อง นายคน สิมาเบิ่งผ้าก็ได้ผ้ากลับไปซื้อจ้ะ โอเคเต็มรถเรียบร้อย อืม กลับราคาเต็มรถเต็มรถอายะจ้า พร้อมส่งออเดอร์ค่ะ ได้เก้าถุงมือนี้ผ้าเก้าถุงจ้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า
มีหยังเนี่ย ฮะ